สวัสดีครับวันนี้จะมา รีวิวแหนมเนืองพอดีได้ ของฝากมาจากพี่นะเป็นแหนมเนืองอุดร อาหารเวียดนามครับ วันนี้จะพามากินอาหารเวียดนามกันครับ ดูในหนึ่งกล่องอันนี้กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ไหม
กล่องเล็ก
กล่องเล็กมีหมู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม้ มีหมูหกไม้ แล้วก็มี นี่อะไรนี่ ผัก มีผัก มีผักแล้วก็มี มีซองแล้วเนี่ย มีผักแล้วก็มี นี่เป็น น้ำจิ้ม กล้วย มะเฟืองแตงกวา แล้วก็แป้งห่ออันนี้เป็นแป้งห่อ พริก กระเทียม เดี๋ยวมาลงมือครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้ว ส่วนแป้งนี่จะเอาจุ่มน้ำรอไว้นะ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามากินแหนมเนืองครับ หลังจากที่เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็ มาลุยแล้วครับสไตล์เก๋งซ่าคำใหญ่ๆครับผมคำใหญ่ๆ สไตล์ผมก็ แป้งครับแป้งผัก หมู กล้วย พริก แตงกวา กระเทียมแล้วก็ไอ้มะเฟือง ส่วนน้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มถั่วครับใส่ถั่วเยอะ ก็มีผักแพรว ผักแพรวแล้วก็ไอ้ ใบสะระแหน่ คนน้ำจิ้มให้เข้ากันนะครับ จัดไปเลยคำใหญ่ๆ ใหญ่เลย อืม อร่อยมาก อืม ที่จริงถ้าผู้ดีเขากินกันกันอ่ะคำเล็กๆนะ ผมนี่บึ้มบึ้ม ไซส์ใหญ่ไปเลย วันนี้มารีวิว แหนมเนืองครับ อร่อยนะผมว่า พอดี พี่ชาย กลับอุดรมา เอามาฝากครับ หืม หมู อืม กับผักเสย สำหรับแอร์ เอฟ ซี ที่ว่ารอ ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม มืนนะครับไอเหลี่ยมมืน เพื่อนเลยเข้าใกล้บายครับบริพอกัน ไอเหลี่ยมเข้ากับบายบริพอกิ่งสาเลย เดี๋ยวมือมือเดี๋ยวเราสิหาเมนูเด็ดๆอยู่ ฮอ ฮอบ่ได้ไง ที่เด็ด ที่หนึ่งแล้ว กินปะ ขึ้นมา ปั๊บนี่ ไอเหลี่ยมมือไอเหลี่ยมนะครับเจอกัน แม่ครัวมาตาม แป้ง ผัก ผักอะไรเนี่ยผักสลัด กล้วย ใส่พริก หมู เบิ้ลเลย มะเฟือง กระเทียม แตงกวา โอ้ลืมใส่ผักนี่ โอ้ ผักแพรว สะระแหน่ โอ้ใหญ่เลยวะ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอา ไอ้เหลี่ยมพันโพกลับมาเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ แหนมเนืองอุดร ขอบคุณของฝากจากพี่ชายด้วยครับ ลาแล้วผมสวัสดีครับ